มาลองทำบิงซู homemade ด้วยกันค่ะ อันนี้หวานเพิ่งแกะกล่องมาเมื่อคืนเลยนะคะ ในชุดนอกจากตัวเครื่องแล้วก็จะมีถ้วยใส่บิงซูแล้วก็แม่พิมพ์น้ำแข็งมาให้ 1 ชิ้น แต่ตัวแม่พิมพ์เนี่ยเขาขายแยกด้วยนะคะเผื่อใครที่อยากจะทำน้ำแข็งตุนไว้หลายๆก้อนหรือว่าหลายๆรสชาติก็คือซื้อแม่พิมพ์มาเพิ่มได้เลย นอกจากหน้าตามินิมอลแล้ววัสดุก็ดีด้วยนะคะ ตัวพลาสติกก็เนื้อหนาเคาะไปไม่ใช่เสียงก๊อกแก๊กนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นนมที่หวานเอาเข้าตู้เย็นตั้งแต่เมื่อคืนเลย ตอนเอาออกนี้ต้องใช้ช้อนช่วยนิดนึงนะ ตอนอยู่ในเครื่องก็จะหน้าตาประมาณนี้มีช่องว่างอยู่นิดนึงก็ปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าหวานเตรียมใจที่จะต้องใช้แรงมาเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าใช้แรงนิดเดียวเองทุกคน แล้วดูบิงซูที่ได้ออกมาสิคะ เนื้อเนียนละเอียดโอเคเลยนะ รอบหน้าเราจะไม่ชวนเพื่อนไปกินบิงซูข้างนอกแล้วค่ะทำกินเองง่ายขนาดนี้แถมประหยัดอีกต่างหาก น้ำแข็ง 1 ถ้วย 1 ก้อนตะกี้ก็จะได้ประมาณ 1 ถ้วยบิงซูพอดีนะคะ จะเติมท็อปปิ้งหรือว่าจะแค่ราดนมแล้วก็ทานเลยแบบนี้ก็ได้ โดยรวมคือชอบมาก ใครอยากตามรอยเครื่องเนี่ยหวานแปะพิกัดไว้ให้แล้วนะ